ทางร้านอนุญาตให้ถ่ายรูปได้เท่านั้น ขอความร่วมมือไม่สัมผัสหรือนั่งภายในรถนะครับ อ่า อันนี้คือโซน ที่เราสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ ของสคุก้านะครับ สคุก้าเมื่อกี้ผมถามแล้วเขาบอกเป็นภาษาสวีเดนที่แปลว่า อะไรใต้ร่มไม้ ข้อมูลผมไม่แน่นนะ <laughs> ที่เนี่ยเข้ามาถ่ายรูปได้ แต่ไม่นั่งบนรถไม่สัมผัสรถนะครับ อันนี้เขาจอดโชว์ให้ดู ผมบอกเลยสุดยอดหาดูยาก รถปีเก่าๆขนาดนี้นะครับ เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่ สคุก้าโอ้โหผมบอกเลย ออกเสียงยากเพราะว่าผมไม่ถนัดภาษาอังกฤษอยู่แล้วแต่นี่ยิ่งเป็นภาษาสวีเดนนะครับ เขาบอกว่าที่นี่เขามีจุดเด่นอยู่ทั้งหมดสามอย่าง ก็คือ กาแฟ โกโก้ แล้วก็ช็อกโกแลต ที่นี่นะครับที่ว่าบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย อันนี้เป็นรถสะสมที่เขา เอาไว้โชว์ โหคันนี้นี่สุดยอด <laughs> สคุก้า เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้สั่ง โกโก้นะครับโกโก้แล้วก็ กาแฟ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปกินนะครับแต่ว่าที่ผมบรรยายจากข้างในนั่นไม่ได้เพราะว่าเขาเปิดเพลงอยู่แล้วก็ลูกค้าเต็มร้านเลยแน่นเลย ผมรอจนคนน้อยแล้วผมถึงได้ถ่ายนะครับแต่ว่าไม่สามารถเอาเสียง เพลงออกไปได้นะครับเพราะว่าคนอยู่เยอะก็ต้องให้เกียรติคนอื่นเนาะ ผมก็เลยไม่เอาเสียง บรรยายเข้าไปนะครับผมจะเอาแค่ บรรยากาศข้างในแล้วก็เอาเสียงเพลงใส่เข้าไปเมื่อตอนต้นคลิป สองประตูด้วย ใน ใน ตัวร้านกาแฟนะครับรู้สึกว่า จะมีโรงงานที่ทำกาแฟ ติดกันเลยนะครับแล้วก็เปิดเป็นช่องกระจกให้ดูนะครับ ตรงนี้อยู่เส้นแม่ออนนะครับสคุกก้านะครับ ถ้าถ้าเมื่อกี้นี้ผมเห็นแวบๆสอเสือคอควายสระอุกอไก่สคุกก้านะครับกอไก่สระอานะครับ อ่าอยู่เส้นริมถนนแม่ออนเลยนะครับก่อนจะถึงน้ำพุร้อนสันกำแพง นิดเดียวครับอ่า เดี๋ยวอธิบายทางให้ดูนิดนึง เดี๋ยว อ่าไหนๆมาตรงนี้แล้วขอดูตรงนี้ให้จบก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายทางให้ดู อ๋อนี่เป็นพวกโมเดล สำหรับ คนที่จะมาตรงนี้นะครับสามารถแวะได้ก็คือก่อนจะถึงทางขึ้นแม่กำปองนะครับ ก่อนจะถึงน้ำพุร้อน สันกำแพงสัก สองกิโลสามกิโลอะประมาณสองกิโล จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับถ้าเกิดมาจากในเมืองสคุกก้า สวยมากรถ อ๋อมีมีประวัติของ หม่อมเจ้าดารารัศมีด้วย ก็คือเนี่ยชื่อสนามพีระเซอร์กิตพัทยา มาชื่อมาจากชื่อพระองค์ท่านนะครับ ใช่ไหม พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงศ์ภานุเดชนะครับ ตรงนี้เราเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็ จะมีอยู่เนี่ยนะครับโซนที่ผมเดินมาเมื่อกี้ก็คือโซนที่ขายกาแฟขายโกโก้ ขายมอคค่า ถ้าพูดผิดขอโทษด้วยเพราะว่า ไม่ถนัด <laughs> ไม่ถนัดเกี่ยวกับพวกโกโก้พวกมอคค่า ช่วงนี้ช่วงนี้เยอะนะครับสำหรับ สันกำแพงนะครับ เนี่ยครับ ต้องเลี้ยวเข้ามานะครับถนนใหญ่นั่นเลี้ยวขวาขึ้นไปแม่ออนขึ้นไปสันกำแพงเอ้ยน้ำพุร้อนสันกำแพงเนี่ยที่รถเลี้ยวเข้ามาถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองนะครับ แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาไปเนี่ยก่อนขึ้นแม่กำปองก็มีสวนโกโก้นะครับแต่ว่า เมื่อกี้ผมไม่ได้แวะ เพราะว่าตั้งใจจะมาทำคลิปที่นี่อยู่แล้ว แล้วก็ตอนที่อยู่ใน อยู่ในอาคารหลังนู้นน่ะที่เขาขายกาแฟ เขาเปิดเพลงผมไม่สามารถทำคลิปได้ ก็เลยได้แค่ถ่ายบรรยากาศให้ดู เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ที่ที่ร่มรื่น โอเคเดี๋ยวผมผมได้โต๊ะตรงนู้นเนาะ ดูบรรยากาศประมาณนี้เลยครับ ป่ะ ของผมถ้าจะมาแล้ว
กินไหม เขาเขาเลี้ยงแมงบง มาพร้อมมาพร้อมโกโก้
อ่าโหหน้าตาใช้ได้
มาพร้อมโกโก้
อ่าผมลืมชื่อไปแล้ว อ่านี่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 มีใบเสร็จด้วยอ่ะดูราคาด้วย
อันนี้หกสิบแปดเอ้ยอันอันนู้น
สคุปก้าไม่ใช่สคุกนะครับ
ตะกุ๊ก
แล้วแต่จะอ่านนะ อ่า เอสเปรสโซ่คั่วกลางหกสิบบาทถ้วยนี้หกสิบบาท แล้วก็ ไอ้สองแก้วเนี้ย อะไรเนี่ย baby อ๋อ ของผม baby นี่แหละเขาเขาแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ของความเข้มข้นของพวกโกโก้ครับ ไอ้ baby ของผมเนี่ยน่าจะหกหกหกอ๋อนี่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 หกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เราไม่รู้ว่าแก้วไหน <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องชิมทั้งสองแก้ว อ่ะว่าแล้วก็มีผงโกโก้ มีช็อกโกแลตโรย ผงโกโก้ ช็อกโกแลตแล้วข้างในคือ โอ้ เราก็ไม่ใช่สายนี้ซะด้วยดิ ไม่ค่อยถนัด แต่เชียงใหม่เยอะแล้วนะครับสำหรับ สำหรับ โกโก้นะครับแต่โกโก้เมื่อกี้ที่อ้าว คุณหลอกดาว
ล็อกดาวน์
<laughs> เขาจัดไว้เป็นพ็อปสำหรับถ่ายรูป
ฮัลโหล
คือ
จริงๆเขาตักตรงนี้ใส่ตรงนี้นี่ของผม
อ่าแสดงว่าอันนี้ อันนี้เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อันนี้เจ็ดสิบแปดเมื่อกี้ถามแล้วอันนี้หกสิบหก
อ่าอันนี้หกสิบหกเนาะ
อันนี้หกสิบหกอันนี้เจ็ดสิบแปด
หกสิบหกคำว่าหกสิบหกนั่นหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ของความเข้มข้นโกโก้นะครับ แก้วละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ที่แม่แตง แม่แตงก็มี แต่ว่าวันนั้นผมไปแล้วไม่ได้ทำคลิปที่แม่แตง แล้วก็ที่แม่ออนหรือทางขึ้น อ่าทางขึ้น อะไรนะที่เราไปมาเมื่อกี้
ไอ้แม่ก็ไอ้ปังไฮเหรอ
อ่าก่อนขึ้นปังไฮแยกแยกแยก
เทพเสด็จ เทพเสด็จ
ห้วยแก้วห้วยแก้วอ่าก่อนตรงนั้นมันจะเป็นทางแยกที่จะไป บ้านปังไฮจะไปเทพเสด็จนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้แวะ ก็นะเขาบอกว่า อันนี้คือต้นโกโก้นะครับ แล้วก็มีสวนโกโก้อยู่ด้านในนู้น ซึ่ง มาผมพาไปดู สคุกก้าที่แปลว่าร่มเงานะครับ ตัว โชว์รูมรถ ตัวร้านกาแฟอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมเดินมาดูที่สวนโกโก้ ก็สักสองสามสองร้อยเมตร ตรงนี้ก็จะเป็นสวนกล้วย แล้วก็ นู่นนี่นั่น โกโก้จะอยู่โซนนี้ครับ สวนโกโก้ ก็ ผมเห็นที่แม่แตงเขาก็ปลูกนะครับ แต่ว่า ถ้าปลูกโกโก้แล้ว แปรรูปเองได้อย่างนี้นี่ถือว่าโอเคเลย นี่นะครับต้นโกโก้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกโกโก้กำลังหาอยู่ อันนี้ แมคคาเดเมียนะครับ ต้นนี้กำลังปลูกยังเล็กอยู่เลย แมคคาเดเมียคือราชาแห่งถั่วนะครับ สุดยอดความอร่อย แข็งหน่อยแต่อร่อยมาก นี่นะครับลูกโกโก้ มันมีน่าจะมีหลายสายพันธุ์อ่ะบางบางแบบผมก็เห็นแบบลูกยาวๆลีๆนะอันนี้จะออกป้อมๆหน่อยจะกลมๆหน่อย ข้างๆร้านก็มีนะครับข้างหน้าร้านเลยหน้าร้านกาแฟนั่นเลยนะครับมีต้นหนึ่งลูกลูกออกประมาณขนาดนี้แล้วเมื่อกี้ผมเห็นนะครับต้นนี้ก้อยละ นั่นก็มีต้นหนึ่ง ก็ มาเพื่อให้เห็นเฉยๆอันนี้ออกโคนต้นเลยเดียว ต้นโกโก้ อ่าอันนี้เริ่มเหลืองละแต่ก็ลูกไม่ใหญ่นะครับบางที่ผมเห็นลูกเบ้อเร่อเลยลูกใหญ่กว่านี้หลายเท่าอ่ะ ใหญ่กว่านี้สักสองสามสามสี่เท่าเลยนะบางเอานี่ไงลูกใหญ่ๆก็พอมีอยู่ โอ้ดกมาก เราไม่ได้เห็นขั้นตอนการทำของเขาเนาะ จะเห่อตามปลูกเขาก็น่าจะลำบากอ่ะ คือถ้าเราจะปลูกต้องแปรรูปให้ได้อ่ะ นี่นะครับสวนเขา ต้นนี้ลูกใหญ่กว่า สตุกก้าอยู่สายแม่ออนนะครับอันนี้ลูกใหญ่ เห็นที่ไหนนะเพชรบูรณ์ก็ปลูกอ่าหลายที่อยู่ โอเคก็ประมาณนี้ครับ เราไม่เข้าไปลึกแล้ว ทุกต้นก็น่าจะคล้ายๆกันหมด ผมยังผมยังไม่ได้ชิมเลยนะครับ ที่แวะเข้ามาเนี่ยคืออยากจะชิม ที่เขาบอกเป็นไฮไลท์แล้วก็ ทำกัน ใหม่ๆสดๆ โอเคครับ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันธรรมดาก็ได้ของเชียงใหม่นะครับ ที่เที่ยวเชียงใหม่ ใครชอบ กดติดตามช่องนี้ไว้ครับไม่ผิดหวังครับ ที่เที่ยวใหม่ๆตลอดครับ ดูดูข้างๆสวนลำไย ดกมาก ตรงนี้ก่อนจะขึ้นแม่กำปองนี่แวะง่ายมากเลย แล้วก็สายถ่ายรูปก็ได้ได้หลายมุมนะ ส่วนผู้ชายก็จะมีรถให้ถ่ายรูปด้วย โอเคอีกหนึ่งสถานที่ถือว่า น่ามาครับแนะนำ โอเคครับเจอกันคลิปหน้า